แต่นี่เขาก็ดำบ่เบิดอยู่แล้วมันอยู่ แต่บ้านเขาตัดไว้มันยังไม่ลอย เออ โป่งแล้วมันยังคันเราบ่ตัดมันบ่ยิงได้ บาดเฮาอยาก
สบายดีสบายดีพี่น้องปกไปเบิดสุกูสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ลกกาว่าสิให้แล้วให้ก็บ่แล้ว พอลกไก่สิแล้วเหลือแจเดียวเพราะว่าหญ้าหลาย ฝั่งนี้นะมันโนนหญ้ามันเลยเกิด เลยบ่แล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้กา ประมาณสองร้อยกว่าหรือสามร้อยพุ่นละเนาะ สามร้อย สามร้อยกว่า กำลังตัดหางกล้า เตรียมดำนาพรุ่งนี้ แต่ว่ามื้อนี้มิดซีรีพี่น้องจ๋าบ่มีฮอดเงาฝน ฝนก็ฮอดบ่ตก คันบ่ตกอีกมื้อแรกนี่ก็คือ โลกกาหลายปานนี้ ก็สิได้พากันอ่า สูบน้ำดำแท้เนาะ
เอาไปใส่
ตัดหางกล้า กล้าก็ยาวแล้ว เดือนกว่า เริ่มค่ำมาได้พี่น้อง แต่ว่ายามนี้น่ะ นานมืดเนาะ ตอนนี้สิบหกนาฬิกาเออสิบแปดนาฬิกา สามสิบเก้านาที หกโมง สิทุ่มแล้ว แต่ละมื้อน่ะ เริ่มมืดก็เริ่มทุ่ม เนาะ ยามดำนานี่นานค่ำ แต่ว่ายามเกี่ยวข้าวเนี่ยค่ำไว ห้าโมงกว่ามืดแล้ว ตัดหางกล้า กล้ามื้อนี้ก็ได้หลายอยู่
เก็บประมาณมาใส่ มา
ยามให้ยามนา
จ้า พี่น้องไผพาเห็ดพาสร้างไผพาเห็ด เกิดง่ายน้อยมากอ่ะนี่แหละค่ะ
เอา
ลกกาทาผล
ไผพายเห็ดแหละเธอเกิดอยู่ในชาติตระกูลใดเหรอ ลืมกำพืชเจ้าของละตี พ่อแม่เธอคือชาวไร่ชาวนา
ลกกาทาผลจ้า
ลูกก้าวันแรก ปีที่แล้วจนว่าสิแล้ว ปีนี้ยังบ่ทันได้ดำอยู่ ตัดหางกากว่าสิแล้ว สมัยแต่กี้ตัดหางกาแล้ว เอาไม้ขลาวเสียบหาบพุ่นเด้หาบลงทงไปแช่ไว้อยู่กลางทุ่งนาพุ่นน่ะ มองใกล้มองดำเนาะ แต่ซุมื้อนี่เขาบ่ได้หาบเด้ เขาใส่อันสามล้อ ใส่รถเข็น ใส่ซาเล้ง
หาบเนาะสมัยตะกี้เนาะ
ครับ หาบแต่ไม่คันลาว
ออกแต่ข้างล่างก็พักกันหาบใส่กระคุ
บ่ได้ว่าหาบตะกร้า
ลาดทุ่ง
ยามข้าวสุกก็หาบข้าวสมัยแต่กี้
ต่อมาแล้วก็อยู่ใส่ล้อแดงบานนี้บ่มีผู้เอาล้อล้อแดงนะใส่ซาเล้งบาน แกก็ เอาเห็ดหน้าเนาะหาบกะจะทุ่งไปทุ่ง จนถึงเก่า
หาบมันคือสิอยากตายหาบก้า
หนึ่งเลยเนาะยายเนาะ
ค่ำมืดแล้วยังพากันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ กว่าขึ้นไปกว่าสิได้ อาบน้ำกินข้าวก็พุ่นละสามทุ่ม ยามมื้อเช้าต้องตื่นแต่เช้า คนขาดคนไถ แล้วไร่หนึ่งเนาะ ก็บ่แล้วยังเหลือส่วนหนึ่ง มื้ออื่นก็ดำเบิดมื้อ บ่มีฝนก็สิสูบน้ำดำพี่น้อง คันแม่นมีน้ำก็สิได้ลกอีก ก้าตาหนึ่ง ที่เหลือก็อยู่ฝั่งนั้น
อาจะน้ำของเจ้าละจังหวัด ขนาดไปหาขวดตามป่วยแล้วเนี่ยนะ ทำเลยแล้ว เจ้าเนี่ยจับนะ
เสียงเขียดฮ้องแซวแซวพี่น้อง มื้อนี้ลุงเลินเพิ่นก็ดำได้หลายไฮ่อยู่เด้ สามสี่ห้าหกไฮ่เนาะเพิ่นได้ดำมื้อนี้อันนี้เฉพาะมื้อนี้เพิ่นดำบรรยากาศทุ่งนาเสียงเขียดฮ้อง ฮ้องท่าฝน มื้อนี้บ่มีวี่แววฝนสิตกเลย บ่เห็นฮอดเข้าฝน ตกมาแล้วมิดซีรี แต่ว่าพากันลกกาแซวแซวมื้อนี้ ลกกาท่าฝน เตรียมจะดำนา บ่ว่าเจแลก็ดี ลุงเลินก็จ้างเขาลกกาไว้มื้อนี้ เป็นร้อยสองร้อยมัด มื้ออื่นคันบ่มีฝนก็คือ พากันสูบน้ำ อย่าว่าแต่คนเถอะพี่น้อง ขนาดสัตว์ ยังรอท่าฝน กุ้งหอยปูปลา กบเขียด ฮ้องสนั่นอยู่ ปีนี้คือสิบ่มีปลาลงโตงแล้ว มันแห้งเบิด เนาะโชคดีที่ฝนตกเมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย มันเลยมีน้ำ แต่ว่าข้าวเริ่มเขียวแล้ว นาลุงเลินผู้ดำก่อน อันนี้น้ำฝน ปีนี้ฝนมาช้า ก็เลยดำนาหล้า ปกติแต่ละปีนั่นสิแล้วแล้วผู้แล้วก็มี แห้งแล้งโพด ตกเป็นบางเขตเด้ แต่เขาเจ้าว่าทางนั้นน่ะทางสวรรค์น่ะ ตอนนี้น่ะฝนตกแฮง ตกเป็นบางหม่องบางบ่อน ที่ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็หมู่บ้านอีกทั้งฝั่งนั่นน่ะ ก็น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน แต่ว่าทั้งบ้านบ่าวหมีก็ ก็มีน้ำอยู่นี่แหละเนาะ แต่ว่าอีกหมู่บ้านทั้งฝั่งนั่น ใกล้ๆอ่ะ บ่มีน้ำ บ่มีน้ำหงเลย ตกเป็นบางบ่อน ตกเป็นบางเขตเนาะ มื้ออื่นยายรุ่นเพิ่นก็สิลงไปดำอยู่พุ่นละปู๊ดอยู่กลางทุ่งพุ่นน่ะ อยู่ทางอันน้ำสางเนาะ อยู่ติดผาย แต่ว่าแถวนั้นน่ะก็มีน้ำอยู่มันเป็นนาร่องน้ำ แต่ว่าหม่องใดโน้นก็บ่มีน้ำเนาะ ฝนตกแล้วมันบ่ซ้ำ ตกแล้วแล้วก็เงียบมิดซีรีไปเลย พู้นแหละจนมันแห้งก็จะมาตกอีกรอบ ถ้าฝนตกต่อเนื่องอ่ะ น้ำสิเต็มไฮ่เต็มคัน คือจั่งซี้อะมันอิ่มน้ำแล้ว ผัดบ่ตกลงมาซ้ำ เขียดฮ้องแซวๆท่านผู้ชม เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วตอนนี้ ทุ่มหนึ่งแล้ว เขียดฮ้อง ยายรุ่นเพิ่นก็ดำแต่ฝั่งนี่เนาะ มื้ออื่นเพิ่นก็สิลงไปดำฝั่งนั้น แท้จริงนายายลีนี่ก็ พอดำอยู่แต่พอดีกระเทิน นี่ก็มีน้ำอยู่ แต่บ่หลาย เนาะ เนื่องจากดินมันแห้ง มันบ่ทันอิ่มน้ำ ถ้าแม่นดำก็พอดีกระเทิน สิสูบน้ำใส่ก็น้ำก็น้อยโพด เสียงเขียดฮ้องแซวแซว มันก็ฮ้องแต่แถวเฉพาะที่มีน้ำเด้ หม่องบ่มีน้ำมันก็บ่อยู่ เขียดจะดา เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง หังก็ขึ้นจากไฮ่นา จนสิทุ่ม นายายลีก็มีน้ำซ้ำนี่ เนาะ แต่ว่าคันเพิ่นดำมื้อนี้ก็ได้แต่ว่ามื้ออื่นก็ฝนบ่ตกก็สิแห้ง ผู้ดีเป็นขี้ตม มื้อนี้ก็แดดเบิดมื้อเด้ แดด สังเกตเบิ่งท้องฟ้า บ่มีเข้าฝนเลย พากันลกกาท่าฝนว่าซั่น ลกเบิดเบิดมื้อ แต่ว่าให้นี่ก็โอเคอยู่คันแม่นดำก็ได้ กล้าเกือบตายจนแห้ง กล้าฝั่งนั้นตายเริ่มตายให้หนึ่งแล้ว ฝนก็หั้งก็ตกลงมาอีกรอบ ยายรุ่นก็ลกกล้าไว้มื้อนี้ บ่ฮู้ได้จักร้อย ไว้เตรียมดำนาพรุ่งนี้ แต่นายยายลีเพิ่นก็ยังบ่ทันฟ้าวดำเพราะว่าน้ำมันน้อยเนาะ บ่ได้ลกฮอดกล้า แต่ว่าของเจแหล่เพิ่นก็ลกไว้อยู่เพิ่นก็สิดำแถวข้างสระเพิ่นนั่นแหละ มันก็มีน้ำหน่อยนึง แต่เพิ่นก็สิอาศัยสูบน้ำสระเพิ่นใส่น้ำ พอได้ดำไปถ้าสิท่าฝนอย่างเดียวก็จักยามใดสิได้ดำ ดำท่าฝน เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วเนาะได้ยินเสียงแมงง่วงฮ้อง อุตส่าห์ฟ้าวลกกาว่าอยากให้มันแล้วให้ สุดท้ายก็บ่แล้ว ลกใกล้สิแล้วผัดหญ้าก็หลายบัดทีนี้เนาะยังเหลืออยู่ส่วนหนึ่ง เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิ ไปหาอาบน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เดี๋ยวมาเฮานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี ผ้าแจ้งจางปาง บ่มีฮอดเข้าฝน